ก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีก่อนนะคะ พี่ๆชาวเพจทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
ก็คือในส่วนหนึ่งของบ้านใหม่กกเต็นหมู่ 15 ที่มีต้นเชียงยักษ์นะคะ ที่อยู่ทางด้านขวามือของหนูเนี่ย ซึ่งเพิ่งจะบูรณะ แล้วก็เพิ่งที่จะเข้ามาดูแลแล้วก็ปรับปรุงนะคะ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเรายังขาดในเรื่องของทุนทรัพย์นะที่จะสร้างห้องน้ำตอนนี้ห้องน้ำก็ ต้องสร้างก่อนเพราะว่าเป็นปัจจัยหลักของคนที่เที่ยวชมนะคะที่ว่าจะต้องเข้าห้องน้ำเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่มีนะคะ
ใช่
และอีกส่วนหนึ่งก็คือของการขยายบริเวณในการซื้อที่ดินรอบข้างทั้งสองฝั่งของต้นเชียงยักษ์แล้วก็ศาลเจ้าบ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ ศาลเจ้าบ้านเนี่ยตั้งประดิษฐานมาหลายชั่วคนแล้วค่ะ เพื่ออนุรักษ์นะคะอนุรักษ์ ต้นเชียงยักษ์เนี่ยในส่วนของวัฒนธรรมจริงๆที่นี่นะคะ เรามีวัฒนธรรมอีกนะคะ คือเหล่าข้าง
ใครแบบว่าอยากจะติดต่อที่จะมาบริจาคซื้อที่ดินนะคะก็เดี๋ยวพี่สุเขาจะให้เบอร์มีเบอร์อะไรบ้างคะพี่สุ
ค่ะ ค่ะก็ที่ผู้ใหญ่เสน่ห์คงกษัตริย์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 15 บ้านใหม่กกเต็นนะคะ
ค่ะ
กับ เดี๋ยวให้เบอร์ผู้ใหญ่ไปกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
086 ค่ะ
ค่ะ
178 ค่ะ
ค่ะ
0793 ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ดูนะคะสนใจก็โทรหาผู้ใหญ่ได้เลยนะคะเบอร์ตามนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้เราอยู่ตรงนี้เลยสี่แยก ด่านช้างนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะไปอำเภอบ้านไร่นะคะตรงไปทางนู้นไปเขื่อนกระเสียวนะคะ นี่เราเลี้ยวมาจะไปทางอำเภอบ้านไร่นะคะถ้าด้านหลังเรานั้นจะไปอำเภอดอนเจดีนะคะ เราจะวิ่งขึ้นไป อำเภอบ้านไร่นะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวนะคะเที่ยวณที่ที่หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีแต่เรายังไม่ได้บอกเรายังไม่บอกนะคะว่าจะไปดูอะไรกันนะคะ เพียงแต่ว่าอุบไว้ก่อนเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือ ที่นี้มันจะอยู่ในอำเภอด่านช้างนะคะ อยู่อำเภอด่านช้างแต่ต้องไปทางอำเภอบ้านไร่นะคะมันจะเขตติดต่อกันนะก็เดี๋ยวเรายังไม่รู้หรอกว่าจะไปแยกตรงไหนเราก็จะคลำทางไปดูนะคะ ก็เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมทุกท่าน คุณผู้ชมคะเราขับจากแยกมาถึงตรงนี้ ประมาณ5กิโลนะคะมันจะเป็นทางเนินนะคะทางขึ้นมีขึ้นลงนะคะแต่ก็ไม่เยอะนะคะอย่างทางข้างหน้าเนี่ยก็จะขึ้นเนินนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะคะแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ จากแยกมาถึงตรงนี้ประมาณ5กิโลแล้วนะคะยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึงทางแยกที่เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมนะคะ ชม สิ่งที่โหแปลกหูแปลกตามากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เนี่ยตรงนี้จะขึ้นเนินนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เคยมานะคะมาไม่ยากนะคะ มาให้ถึงอำเภอด่านช้างก่อนแล้วก็มาแยกด่านช้างนะคะตรงสี่แยกไฟแดงนะคะ แล้วเลี้ยวขวาอย่างที่บอกอะค่ะทางมาง่ายค่ะไม่ยากนะคะถ้าเกิดใครอยากจะมาบ้างนะคะ โอเคเดี๋ยวจะให้ดูเป็นช่วงๆนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ จับภาพจับวิวข้างทางให้ดูนะคะจะเห็นภูเขานู่นไกลๆนู่นเลยนะคะ เอ๊ะภูเขาอันนู้นมันไม่รู้ว่าภูเขาอะไร
ไป
ข้างซ้ายก็มี เป็น ภูเขาต่อเรียงกันเป็นแถวติดกันยาวเลยอะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเขตไหนด้วย นี่ทางมุ่งหน้าไปอำเภอบ้านไร่นะคะจังหวัดอุทัย ก็ สองข้างทางก็มีต้นไม้เขียว ก็ดูสดชื่นดีนะคะ ใครเคยมาเส้นนี้แล้วก็จะรู้นะคะว่าตรงนี้ก็ตรงไปนี่ก็จะเป็น โรงงาน น้ำตาลของอำเภอบ้านไร่ด้วย นะคะ เดี๋ยวชมวิวไปแป๊บหนึ่งใกล้จะถึงทางเลี้ยวแล้วค่ะใกล้ๆจะ จุดเฉลยแล้วว่าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมอะไรนะคะใกล้ใกล้แล้วใกล้จะเห็นแล้วค่ะ ใกล้เจอสี่แยกที่เราจะต้องเลี้ยวแล้วนะคะเดี๋ยวเจอสี่แยกอีกทีเราจะจับให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมอีกทีนะคะ แล้วเราถึงทางเลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ ทางเลี้ยวซ้าย ก็เราก็เลี้ยวไปนะคะ เราก็เลี้ยวเข้ามาอีกน่าจะประมาณสัก 5-6 กิโลเนอะ ทางไปอุทยานแห่งชาติพุเตยนะคะมันเป็นทางเดียวกัน นะยอดเขาเทวดานะคะตะเพินขี้พวกนี้นะคะแต่พวกนี้ต้องไปอีกเป็น100 กิโลเลยค่ะ ก็คือเราไปไม่ถึงนะคะเราไปไม่ถึงตรงนั้นแต่มันเป็นทางเดียวกัน นะคะเข้ามาในหมู่บ้าน โอเค ชมวิว
วิวยังไงกา
ให้ชมวิวนะคะให้ชมวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านชมวิวใครที่ยังไม่เคยมาเผื่ออยากจะมาบ้างนะคะ เผื่ออยากจะมาบ้างอันนี้เข้ามาทางนี้แล้วก็ไปเขื่อนกระเสียวได้นะคะเลี้ยวซ้ายไปเขื่อนกระเสียวเนี่ยประมาณ16 กิโล ยอดเขาเทวดาก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกันนะคะ ยอดเขาเทวดานี้ ได้ยินว่าถ้าเกิดใครอยู่บนยอดเขาเทวดานะ อากาศมันจะดีมากสดชื่นมากอะค่ะใครเป็นภูมิแพ้ก็จะดีขึ้นเลยนะคะอาการก็คืออากาศน่าจะบริสุทธิ์นะคะ สูงพอสมควรนะคะยอดเขาเทวดา ก็คือเราเข้าผ่านหมู่บ้านมานะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นพวก ป่าอ้อยแล้วค่ะ ทางก็ไม่ถึงกับดีมากแล้วก็ไม่ถึงกับ ขี้เหร่มากนะคะ ก็คือพอได้นะคะ แต่ว่าโยกนิดนึงก็ไม่มีปัญหาอะไร มันไม่มีลูกรังนะคะ ตอนนี้ทางไม่มีลูกรังยังก็ยังเป็นลาดยางอยู่นะคะ แต่ว่าสองทางนี้จะเป็นป่าอ้อยไร่อ้อยเขาทำอ้อยกันนะคะ ก็คือยังไม่ถึงนะคะ จะเป็นแนวเขา ทั้งนั้นเลยเข้ามาแถบนี้นะคะ เพราะว่ามันใกล้จะไป สุดเขตของสุพรรณแล้วเข้าไปหาจังหวัดอุทัยแล้วค่ะ เขตติดต่อกัน เราขับมาได้สักระยะหนึ่ง GPS บอกว่าให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ เดี๋ยวนะคะ หาก่อนว่าซ้ายตรงไหน
ซ้าย
มันจะมีป้ายค่ะ ป้ายว่าวัดกกเต็นนะคะ 100 เมตรนะคะ วัดกกเต็น 100 เมตร เราเลี้ยวซ้ายเลยนะคะ จะมีป้ายอยู่นะคะ คุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครมาตามนะคะ ก็คือป้ายมีป้ายอยู่เราเลี้ยวมาเลย
200 เมตรเลี้ยวขวา
200 เมตรนะคะ เราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะคะ เราก็เข้ามีสะพานนะคะ ข้ามสะพานมาได้เลย ข้างซ้ายมีประปา ถังประปา อ้อยลง ขอบสะพานมันต่ำนิดนึง แล้วก็ขับมาตรงนี้ ขวาซ้ายมือจะเป็น
โน่นไปเขียว
ประปา คราวนี้จะมีป้ายเขียวๆนะคะ ให้เราเลี้ยวขวา ใครเห็นหรือยังคะว่า เลี้ยวด้านซ้ายเป็นวัดกกเต็นนะคะ ให้เราเลี้ยวขวา ให้เราเลี้ยวขวามา
คุณจะถึงจุดหมาย
อีกกี่ร้อยเมตรนะ
200
200 เมตร คุณจะถึงจุดหมายเขาบอก อ้าว เราจะไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ตรงไปทางโน้น นี่เลี้ยวเข้าบ้านนี้
โน่นโน่นป้ายขาวๆโน่น
โอเค เราก็มาทางนี้เลย ว้าว คุณผู้ชมคะ จากแยก สี่แยกไฟแดงด่านช้างนะคะ มาถึงที่นี่ ระยะทาง 7 8 9 20 ประมาณ 20 กิโลนะคะ ประมาณ 20 กิโลนะคะ จากสี่แยกไฟแดง อำเภอด่านช้างนะคะ มาถึงตรงนี้ประมาณ 20 กิโล โอเค เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนถึงแล้ว เรายังไม่บอก คิดว่าผู้ชมหลายคนคงรู้แล้ว แต่เรายังไม่บอก เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อน เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ อ๋อที่ตรงไหน อ่ะ
โอ้ยเด็กคนนี้มาท้าย
คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะเราถึงที่จุดหมายของเราที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชมแล้วนะคะว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาชมอะไรนะคะ ก็ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศวันนี้ อันนี้มันเป็นแบบว่า เข้ามาในหมู่บ้านเหมือนจะเป็นในสวนอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยให้ดู คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่เพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่นะคะ เขาเพิ่งเปิด ไม่ใช่เพิ่งเปิดสิเหมือนแบบว่า เพิ่งจะรู้กันนะคะว่ามี ไปดูเลยดีกว่ามีเจ้า <laughs> สิ่งนี้นะคะ <laughs> อะไรเราไปดูเลยค่ะ โอเคนี่เลยจุดพีคของเราวันนี้นะคะที่จะพาผู้ชมทุกท่านมาชมนะคะก็คือนี่เลยค่ะ ต้นไม้ยักษ์หรือเขาเรียกกันว่าต้นเซียง ต้นเซียงนะคะ ความสูงจากพื้นนี้นะคะขึ้นไปข้างบนเนี่ยประมาณ70 เมตรนะคะเดี๋ยวไล่ให้ดู สูงโดยประมาณนะคะประมาณ70 เมตรนะคะแล้วก็อายุก็คาดว่าหลายร้อยปีแล้วนะคะ ใช้ประมาณ 20-30 คนโอบเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ให้ชม ต้นไม้ชนิดนี้นะคะก็ ไม่ได้ เจอทุกจังหวัดนะคะที่นี่คือสุพรรณเจอแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เจอที่จังหวัดอุทัยนะคะ มีที่จังหวัดอุทัยอีกที่หนึ่งนะคะ นี่อันนี้คือบริเวณรากเห็นไหมคะ นี่ โหใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะนี่ ใหญ่มากๆ
ล้วงน้อยมากเลยนะพอน้ำมาปุ๊บใส่
นี่รอยคนมานั่งจนดินเลื่อมแล้วนะคะเขาห้ามเอาแป้งเอาอะไรมาถูหาเลขนะคะนี่ คุณผู้ชมคะมันเป็นอะไรที่มันเป็นธรรมชาติที่เขา ทำที่เขาเกิดขึ้นมาเองนะคะเนี่ยดูรากสิคะ เนี่ยธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาเองมันเป็นอะไรที่ สวยงามมาก นะคะ สวยงามสวยงาม อ๋อตรงนี้เหรอคะ ลุงก็บอกว่าตรงนี้รูปร่างคล้ายๆกับหัวคน อ่ะใครดูช่วยกันดูนะคะว่า แบบไหน ให้ดู พาชมพาชม พาชมพาชมอ่ะมาดูมุมนี้ ด้านบนมุมนี้สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม สวยมาก สวยมากมีลูกนะคะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่หน้าที่เขาจะออกลูกนะคะ สวยมากสวยมากสวยมาก ไล่ลงมาไล่ลงมานะคะ อันนี้ต้นไม้ยักษ์หรือต้นเซียงนะคะเขาเรียกกันนะคะ นี่ พาดูพาดู สวยมากแล้วในนี้อากาศเย็นร่มรื่นมีแต่เสียงลมพัดเป็นเสียงแบบใบไม้ค่ะคุณผู้ชม โหนี่พาเดินรอบโคนต้นเลยนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวถ่ายรูปสวย
ดังอยู่ เนี่ย
เสียนพญานาคอุ้ยอุ้ยโปรแกรม
พญานาคปากพญานาคอะไรยังไง
อ๋อ ก็จะดูคล้ายๆใช่ไหมคะ อ๋อ ตรงนี้ฮะตรงนี้ ลุงเขาบอกว่ามันจะเป็นคล้ายๆปากพญานาคแล้วก็มีเสียน ผู้ชมลองดูนะคะ ตัวอะไรเต็มเลย นี่หนูตัวอะไรเต็มเลย
อันนี้ไม่แน่ใจ
ตัวแมลง ตัวแมลงอะไรดำๆเนอะ เนี่ย
เขาเรียกแมงกระเบื้องอะค่ะที่ว่า
แมงกระเบื้อง
พอเวลาไปขึ้นบ้านใครเราต้องย้ายหนีทั้งบ้านเลยอะมันมีเคยมีข่าวอยู่
อ๋อ
แมงตัวเนี้ยค่ะ แมงกระเบื้อง
โหเยอะมากเลยอะ
ค่ะแต่ทั้งต้นนะคะมันมีโพรงอยู่ข้างล่างด้วย
เหรอ แล้วแต่ว่ามันแทะไม้ไหมคะ
แค่ไม้ค่ะ
แทะค่ะ
โอ้เนอะนี่ใช่ไหมที่ไม้แทะตรงนี้มันจะผุๆเลยใช่ป่ะเนี่ย
นี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะมันก็จะกินเนื้อไม้ไปเรื่อยๆนะคะ
เนี่ยค่ะมันก็จะกินเจาะเจาะ
อ๋อ แต่เราไล่มันก็ไม่ไปหรอกเนอะ
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไป
มันเป็นส่วนคือเหมือนเป็นที่อยู่ของเขาอะแต่ เห็นพี่เขาบอกว่าเวลาช่วงฝนตกนี่แบบ เต็มหมดเลย
โอ้โหแต่มันกัดไหมมันกัดไหมคะ
ตอนนี้คน ไม่ค่ะไม่กัดไม่กัดนี่ไงดูน้องแต่ว่ามันจะไต่
ไม่กัด
มันก็จะไต่เรานั่นแหละ
อ๋อ
เคยมีคนจะขอเอาไปเลี้ยง
ฮะตัวแมลงเนี่ยนะ
คือตอนแรกเขาคิดว่าเป็น แมลงที่เลี้ยงไง
อ
แต่จืริงๆแล้วดูแล้วเหมือนมันไม่ใช่ค่ะ
ม
มันจะมี
โหเยอะมากอะ
หลายจุดนะคะที่ให้ดูเป็นรูปเป็นร่างตรงนี้ก็มี
เยอะมาก ตรงนี้เป็นรูปอะไรคะ
ตรงนี้ก็มีต้องไปดูมุมนี้ค่ะพี่
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
ฮะถ้าเกิดพี่ดูมุมนี้ปุ๊บอะพี่จะมองออกว่าเนี่ยนี่คือรูป อันเนี้ยเอามองโซนนี้ก่อนเป็นเหมือนปลาไหมเป็นเหมือนอะไรไหม
เออเออใช่ใช่เหมือนปลามีปากแล้วก็มีตา
ค่ะ นะคะแล้วก็มาส่วนนี้ลงมานี่ปุ๊บเนี่ยบางคนมองเป็นจระเข้หรือบางคนมองเป็นม้า
อ๋อ
สังเกตดูนะคะให้สังเกตดู
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่ใช่นะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็
เขาก็จะมีแปลกๆดีนะ
ตรงนี้เพิ่งมีพี่เขามาดูเขาจะมองเป็นเหมือนแบบฤาษีหรือ ฤาษียืนยกมือไหว้อะไรประมาณเนี้ยตรงนี้เป็นเศียรตรงนี้เป็นรูปช่วงตัวช่วงหัวไหล่แล้วนี่เป็นมือนี่ก็จะเป็นขาลงมา
อ๋อ อื
อ่ะอันนี้ค่ะเนี่ย
ม เออก็มองก็
เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้
เออใช่ใช่ค่ะเป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้ใช่
จ้ะ แล้วรอยเส้นเหลืองๆเนี่ยเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะบางคนจะมองไม่เห็นว่าเอ๊ะ ต้นไม้ทำไมต้นนี้ทำไมเป็นสีเหลืองๆ ต้นไม้นี้เกิดตามธรรมชาติ ซึ่งดูถามทางจ้ำทางอะไรที่อยู่เก่าๆแล้วเขาบอกว่าตรงเนี้ยเกิดตามธรรมชาติหมดเลย
อืม
ก็คือไม่มีใครปรับแต่งอะไรเลยค่ะ
มันมาเป็นแบบนี้มาเองนะเออใช่ใช่เป็นสีเหลืองๆเป็นสีเหลืองๆเส้นๆมา
เป็นงี้แบบนี้เลยค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จ้ะ ร อบต้นเลยนะคะถ้าเกิดสังเกตให้ดูรอบต้นเลยค่ะ
อืมนี่ ตรงนี้ก็แสดงว่าแมลงตัวนี้เขาเจาะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
เขาอยู่อย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เยอะมาก
อยู่อย่างนี้เลยค่ะ
เจาะแล้วมันก็ผุไปงั้นแหละ
โอ้นี่ดูดิ เยอะเยอะจริงๆเออ
ตอนแรกใหญ่กว่านี้ค่ะ พอดีอันนี้มันตัดมันก็เลยลง